หลังจากเราเติมโค้ดไปนะครับเพชรก็จะเด้งมาอยู่ในกล่องจดหมายของเราเลยนะครับนี่เลยนะครับผมสำหรับ 16,000 เพชรนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามากดรับกันเลยดีกว่านะครับกดรับไปครับผมนี่นะครับผมได้มาแล้วนะครับสำหรับ 16,000 เพชรนั่นเองนะครับถ้าใครอยากได้เพชรฟรีๆแบบพี่นะครับก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้นะครับผมแล้วก็อย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบนั่นเองนะครับถ้าดูคลิปนี้ไม่จบพี่ขอให้ไม่ได้โค้ดนะครับผม สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel LoseEz กันอย่างเช่นเคยนะครับผมวันนี้ครับมาอยู่ในเกม Free Fire กันอย่างเช่นเคยนะครับก็วันนี้นะครับทุกคนครับเกม Free Fire นะครับมีโค้ดอัปเดตมาใหม่นั่นเองนะครับก็โค้ดนะครับจะมีในส่วนของโค้ด skin ปืนแบบถาวรครับผมแล้วก็โค้ดท่าทางครับแล้วก็จะมีในส่วนของโค้ดกระเป๋ากันด้วยนะครับทั้งหมด3โค้ดนะครับผมถ้าใครอยากได้โค้ดนี้นะครับก่อนอื่นเลยกดไลค์คลิปนี้ให้พี่ก่อนเลยนะครับถ้าไม่กดไลค์ให้พี่พี่ก็ไม่แจกโค้ดนะครับผมนะครับกดไลค์เลยถ้าน้องๆกดไลค์แล้วเดี๋ยวเราไปแจกโค้ดกันนะครับแต่นะครับก่อนเลยไปแจกโค้ดกันนะครับพี่ขอแจ้งกิจกรรมนิดนึงในคลิปนี้นะครับพี่มีการแจกเพชร 1,060 เพชรครับจำนวน 10 รางวัลนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีการแจกในส่วนของเป็นแพ็กเกจครับก็จะเป็นในส่วนของแพ็กเกจตัวละครอาโลกเลยนะครับผมอันนี้เลยนะครับก็ราคา 1,999 เพชรครับพี่จะแจกจำนวน 10 แพ็กเกจนะครับผมแล้วก็จะได้รับทุกอย่างของตัวละครนี้เลยนะครับได้ทั้งชุดนะครับและก็ตัวละครนั่นเองนะครับได้ครบเลยนะครับผมโอเคนะครับแล้วก็พี่มีการแจกในส่วนของเป็น skin ปืนครับเป็นแบบถาวรครับผม1กระบอกครับสามารถเลือกรับได้เลยนะครับอยากได้กระบอกไหนบอกพี่มานะครับพี่จะทำการสุ่มให้นะครับผมได้ทุกกระบอกเลยนะครับที่มีอยู่นี้นะครับไม่ว่าจะเป็น skin ใหม่นะครับหรือ skin เก่าก็แล้วแต่นะครับได้หมดเลยเนาะนะครับบอกพี่มาได้เลยนะครับโอเคนะครับแล้วก็พี่จะมีการจัดส่งของขวัญครับให้น้องๆที่คอมเมนต์ UID ในคลิปนี้นั่นเองนะครับใครคอมเมนต์ UID ในคลิปนี้ก็รอรับของขวัญได้เลยพี่ทำการจะส่งไปให้นะครับผมได้ทุกอย่างเลยนะครับที่มีอยู่ในนี้นะครับไม่ว่าเป็นบัตรเปลี่ยนชื่อครับหรือว่าท่าทางนะครับหรือว่าเป็นชุดก็แล้วแต่นะครับได้หมดเนาะเลือกมาได้เลยนะครับโอเคนะครับแล้วก็พี่มีกติกานะครับในการรับของรางวัลพวกนี้ทั้งหมด4ข้อครับ กติกาข้อแรกครับกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นั่นเองนะครับแล้วก็กติกาข้อที่2กดติดตามกดกระดิ่งช่องของผมนั่นเองนะครับแล้วก็ข้อที่3ครับคอมเมนต์เหตุผลว่าทำไมถึงอยากได้นะครับแล้วก็ข้อสุดท้ายคอมเมนต์ชื่อ Facebook แล้วก็UID ของตัวเองไว้นะครับง่ายๆแค่นี้เลยนะครับสำหรับกติกา4ข้อไม่ยากเลยนะครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวพี่พาไปดูโค้ดกันนะครับว่าในส่วนของเทมโค้ดวันนี้มีอะไรกันบ้างนะครับและก็ที่สำคัญเลยนะครับอย่าลืมทำตามกติกาที่พี่บอกไว้ด้วยนะครับผมอ่ะโอเคนะเดี๋ยวเราไปดูโค้ดเลยดีกว่านะครับว่าในส่วนของเทมโค้ดวันนี้มีอะไรเด็ดๆกันบ้างนะครับอย่างแรกเลยนะครับก็จะเป็นในส่วนของ skin ปืนนั่นเองครับ skin ปืนครับผมก็เป็นในส่วนของสกาชมพูนั่นเองนะครับสกาชมพูครับผมกระบอกนี้เลยครับเป็นแบบถาวรเขาหนึ่งกระบอกครับนี่เลยนะฮะก็สามารถเติมได้แค่คนเดียวเท่านั้นนะครับก็บวก damage 1อัตราการยิง2ลบระยะ1นั่นเองนะฮะสำหรับอันนี้นะครับผมอ่ะโอเคนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของเป็นสกาอันนี้เลยนะครับบวกอัตราการยิง2ลบ magazine 1นั่นเองนะครับก็เป็นในส่วนของ สกายิงไวที่ น้องๆอยากได้กันแน่นอนนะครับเพราะว่าสกานี้คือมันก็ดีพอๆสกาชมพูนั่นเองนะฮะนี่เลยนะฮะโอเคนะครับแล้วก็นะครับท่าทางครับผมก็เป็นในส่วนของท่าทาง Baby Shark ครับผมนี่เลยนะฮะเป็นท่าทางในส่วนของ Baby Shark อันนี้เลยนะครับผมนี่นะฮะแล้วก็จะมีสองท่า dab นั่นเองนะครับนะครับ อันนี้เป็นท่าทางพี่ช้างเนาะแล้วก็ท่าแทบอันนี้เลยนะครับอันนี้มีขายนะครับผมอันนี้ก็สามารถเติมได้เนาะนะครับสำหรับโค้ดอันนี้นะฮะแล้วก็กระเป๋าครับผมก็เป็นในส่วนของกระเป๋าพี่หลามอันนี้เลยนะครับนี่นะฮะกระเป๋าพี่หลามนะครับนี่เลยนะครับผมเป็นกระเป๋าพี่หลามนี่นะฮะก็เป็นกระเป๋าที่ไม่มีขายนั่นเองนะครับอันนี้ก็สามารถ เติมโค้ดได้นะครับเดี๋ยวพี่จะบอกนะครับว่าสองที่โค้ดอยู่ตรงไหนก็รอดูคลิปไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวพี่จะบอกเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ว่าโค้ดอยู่ตรงไหนเนาะรอดูนะครับในคลิปนะเดี๋ยวพี่จะบอกจังหวะให้เนาะหาเอานะครับโอเคนะครับแล้วก็เดี๋ยวตอนนี้นะครับก่อนเราจะแจกโค้ดกันนะครับพี่ขอพาไปอัปเดตเกมกันก่อนดีกว่าว่าวันนี้มีกิจกรรมอะไรอัปเดตเข้ามาใหม่บ้างก็จะมีในส่วนของอย่างแรกเลยนะครับเป็นในส่วนของเป็นI am fine นั่นเองนะครับนี่เลยครับ I'm fine นะครับผมเป็นชุดของ Lazy Roxy นั่นเองนะครับนี่นะครับ Warm Light นะครับอันนี้พี่ก็สุ่มไปให้ดูแล้วนะครับจากคลิปที่แล้วก็สามารถไปหาดูได้เนาะในช่องเลยนะครับนี่เลยนะเดี๋ยวพี่ข้ามาดูในหน้ากิจกรรมดีกว่านะครับอันนี้ก็เป็นในส่วนของชุด Lazy Roxy เนาะอันนี้นะครับก็เป็นในส่วนของ Set Fate 4นั่นเองนะครับนี่นะฮะก็ตอนนี้มาครบกันหมดแล้วนะฮะสำหรับตอนนี้เนาะนะครับก็ ของ Lazy Roxy นี่คือแบบจะเป็นในส่วนของตา Warm Light นะครับผมนะคือเป็นคำติดปากของเขานั่นเองนะฮะนะชื่อท็อปเหมือนพี่เลยนะครับผมนะครับเหมือนกันเลยนะฮะหรือว่าผมต้องชื่อเหมือนเขาดีอ่ะผมชื่อเหมือนเขาก็ได้นะครับนะนะครับผมโอเคนะครับแล้วก็จะมีสองเป็นชุดใหม่ครับเป็น อันนี้เป็นชุดวากาดอนเนาะนะครับอันนี้เลยนะครับ นี่ ชุบชุบ ชุบโอ้โหโกงนี่ว่ะไอเราก็นึกว่าดาบหรือว่าอะไรที่ไหนได้ปืนนะฮะโอ้โหนะเป็นเซตวากาบอนนะครับผมทุกคนครับนะครับก็ เป็นในส่วนของ Lucky Royale เนาะอันนี้พี่มีตั๋วฟรีอยู่10ใบนะเดี๋ยวเราสุ่มสัก1ใบก่อนดีกว่า กล่องม่วงฮะ ไม่ได้ครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาสุ่มกันต่อนะครับเดี๋ยวตอนนี้พี่ขอพาอัปเดตเกมต่อดีกว่านะครับว่ามีอะไรอัปเดตมาบ้างนะฮะที่อัปเดตมาหลักๆนั่นก็คือ จะเป็นในส่วนของพวก ยังไงดีนะฮะเป็นในส่วนของพวกเนี้ยนะครับเป็นในส่วนของช่วงโปรลีกนะครับผมนี่เลยนะครับเป็นในส่วนของศึกตัดสินโปรลีกนั่นเองนะครับ12 ทีมสุดท้ายใน grand final นะครับเงินรางวัลรวม5ล้านบาทนะครับในวันที่27มิถุนายน2563นี้นั่นเองนะครับผมอันนี้พี่น่าจะไปงานด้วยเนาะอันนี้พี่ไม่แน่ใจนะครับน่าจะไปกับพี่ต้นกล้านะครับผมนะนะครับเดี๋ยวค่อยนัดพี่กล้าอีกทีนะครับเพราะว่าพี่กล้าเข้าไปไงนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของโปรลีก pre-order นั่นเองนะครับนี่เลยนะครับก็จะเป็นในส่วนของแอร์บอร์ดรวมนี้ของจิตรกรนะครับเป็นแอร์บอร์ด เป็นคล้ายๆกระต่ายเถื่อนๆนั่นเองนะฮะแล้วก็อันนี้ก็เป็นในส่วนของโปรลีก login เนาะนะครับอันนี้เลยนะครับก็รับในส่วนของท่าทางออนน้าไปเลยนะครับ login ครบ5วันเนาะนะครับนี่นะฮะโอเคกดเปิดไปได้หมดแล้วโอเคนะครับก็ login ตามนี้นะทุกคนนะครับตามนี้เลยนะฮะก็สามารถรับในส่วนของของฟรีไปได้เลยนั่นเองนะครับโอเคนะครับแล้วก็จะมีส่วนของเป็นกิจกรรมพวกนี้นะครับยังไม่ค่อยมีอะไรอัปเดตเข้ามามากมายนะครับส่วนนี้ก็ยังไม่ค่อยมีอะไรมากเนาะนะครับแล้วก็สำหรับโปรลีกนะฮะก็จะมีในส่วนของเป็น ยังไงนะครับพี่พูดยังไงดีนะครับก็เป็นในส่วนของการ รับชมนั่นเองนะครับทุกคนครับนี่เลยนะครับรับชมเนาะนะครับนี่เลยครบ 100,000 คนนะครับผมรับในส่วนของตัว คูปองน้ำมันยอแล้วก็ตัวสุ่มปืนนั่นเองนะครับแล้วก็ครบ 150,000 คนครับรับท่าทางงุ่มง่ามไปเลยนะครับแล้วก็ครบ 200,000 คนครับรับชุด Mr. Dead นั่นเองนะครับแล้วก็ครบ 250,000 คนครับรับในส่วนของ MP5 Dead Eye นั่นเองนะครับผมนี่เลยนะฮะแล้วก็จะมีในส่วนของเป็น Pro League เหมือนกันนะครับก็เป็นในส่วนของ ยังไงดีนะครับ login นะครับมันไม่เชิง login หรอกแปลว่าเข้าร่วมกิจกรรม Speed Rush นั่นเองนะครับหาร่วมสนุกกับกิจกรรมในช่วงเวลาพักนั่นเองนะครับก็ การแข่งขัน Pro League รอบ Grand Final เนาะในวันที่ 27 มิถุนายนนะฮะก็สามารถรับ ในส่วนของ skin ปืนถาวรนะอันนี้รุ่นรับเนาะนะครับสำหรับใครไวใครได้นั่นเองนะครับสำหรับชื่อกิจกรรมก็บอกอยู่นะครับเข้าห้องเร็วรับ skin ปืนถาวรฟรีนั่นเองนะครับผมนะนะครับก็ประมาณนี้เนาะนะครับผมก็เป็นกิจกรรม Speed Rush นั่นเองนะครับก็อย่าลืมไปดูกันด้วยนะครับในวันที่ 27 นั่นเองนะครับผมโอเคนะฮะแล้วก็นะครับผมตอนนี้นะครับพี่จะมีในส่วนของการ stream นะอยู่ที่ Fanpage ครับผมนะเป็นในส่วนของ Fanpage Root Easy เลยนะครับผมนี่เลยนะฮะเป็น Fanpage ของผมเนาะนะครับนะครับก็เป็นในส่วนของ Fanpage ที่พี่ stream อยู่ทุกวันเลยนะครับสำหรับตอนนี้เนาะแล้วก็เดี๋ยวพี่ไปสุ่มชุดก่อนดีกว่าเดี๋ยวพี่พาไปเข้าหน้า Fanpage กันนะครับผมทุกคนครับ นะครับนะก็ เอาง่ายคือ Fanpage ของพี่ตอนนี้คือพี่ stream อยู่ทุกวันเลยนะครับผมทุกคนครับนะครับก็ ใครอยากยังไงแบบว่าอยากได้ของรางวัลกันก็ไปลุ้นกันที่ Fanpage ได้นะครับผมทุกคนครับนี่เลยนะครับ Fanpage อันนี้เลยนะฮะนี่เลยนะครับผมนะครับ Fanpage ก็อยู่ตรงนี้นะครับก็สามารถกดติดตามกันได้นะครับผมนี่เลยฮะโอเคเดี๋ยวไปดูในเกมกันต่อนะครับผมนี่เลยนะครับสำหรับในเกมนะครับก็เดี๋ยวเรามาสุ่มชุดกันดีกว่านะครับกดไปเลยนะครับ10ครับ10 10อ่ะกดไปนะครับ10ไปเลยเลยฮะอ๋อไม่ได้ครับผม ไม่ได้จริงๆดิ ไม่ได้จริงๆเหรอ ทำไมมันเกลืออย่างเงี้ยนะครับทุกคนทำไมเกลืออย่างนี้นะครับผมโอ้โห เกลือมากนะครับโอ้โหเราต้องเสียเพชรกันอีกแล้วหรือนี่นะครับโอเครับไปก่อนรับไปก่อนฮะ พี่อยากให้มันมีแบบ stop แบบ stop animation ได้แบบยืนนิ่งๆคือแบบมันน่าจะรำคาญตาทุกคนเนาะ กล่องม่วงเอ้ยหนวด3วัน มีหนวดมาในนี้ในกล่องนี้ด้วยเหรอ เอ้ยโอเคนะครับเดี๋ยวพี่ขอดูของรางวัลในกล่องก่อนว่ามีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวขอปฏิเสธไปก่อนเนาะนี่นะครับปฏิเสธก่อนนะครับชวนอะไรเนี่ยนะครับ เฮ้ย เฟี้ยวฮะนะครับเฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยวนะครับบอกเลยเฟี้ยวจริงนะครับ เฮ้ยโอเคโอเคอยู่นะฮะสำหรับอันนี้เนาะ โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาสุ่มกัน600เพชรครับสุ่มไปเลยฮึบปุ๊บโอ้โห ไม่ได้จริงเหรอ ไป skip ไปทุกคนรับตรงนี้ไปฮะแล้วก็มาสุ่มปุ๊บเข้าไปโอ้โหเรามันไม่มีดวงอีกแล้วทุกคน อยากได้ชุดนี้มันเท่เว้ยชุดนี้มันเท่จริงนะครับผมนะสำหรับชุดอันนี้นะครับผมเฮ้ยคือมันเท่อะแต่พี่อยากได้แต่พี่ไม่ได้อะทำไงดีนะครับทุกคน ทำไงดีอะไม่ได้อะโอเค600เพชรอีกครั้งครับ ทำไมมันเกลืออย่างนี้อ่ะ โอ้โห มาอีกครั้งครับครั้งสุดท้าย พอนะครับเลิกนะครับ พอเลยนะครับพอเลยนะครับพอนะครับผมเกลือนะฮะรอบนี้ผมเกลือครับไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่หนานะครับเฮ้ยพี่สุ่มอีก2ครั้งอ่ะ เลขกี้60แล้วอ่ะ มันเท่ในชุดเนี้ยอยากได้นะแต่ไม่เอาดีกว่านะครับแล้วก็เดี๋ยวนะครับในประมาณไม่เกินสิ้นเดือนนี้นะครับเดี๋ยวพี่จะมาในส่วนของการทำคลิปสอนลูกนั่งยิงหัวนั่นเองนะครับนะใครอยากดูกันก็รอรับชมได้เลยนะครับนะเหมือนที่คุยกันไว้เนาะนะครับนะเพราะว่าน้องๆไปดูพี่ใน stream พี่ต้นข้าไงก็คืออยากได้กันมากใช่ไหมคือ เดี๋ยวพี่จะสอนนั่นเองเนี่ยเดี๋ยวสอนหมดเปลือกเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพี่จะมีในส่วนของการทำคลิปเล่นมันๆอะไรเงี้ยแบบโหดๆฮาๆอะไรเงี้ยนะมาให้ชมกันนะเรื่อยๆเลยนะครับผมโอเคนะครับก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ครับแล้วก็สำหรับทีมโค้ดครับพี่ขึ้นมาตรงนี้แล้วนะครับรอดูได้เลยนะครับขึ้นไว้แล้วนะครับผมก็ ดูได้เลยนะครับผมโอเคนะครับก็ สำหรับคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กับความเกลือของพี่ด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้พี่ด้วยนะครับแล้วก็สำหรับคลิปนี้ครับพี่ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับทุกคนรักทุกคนนะครับผมจุ๊บเอาหัวใจไปปิ้วปิ้วรักทุกคนนะครับผมจุ๊บจุ๊บ เราเกินอีกแล้วครับทุกคนครับบ๊ายบายปิ้วไปแล้วจุ๊บจุ๊บ
Chegou a hora.
เกลือเกลือนะครับ ไปหมุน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 รอบหนึ่งนี่ไปแล้วบ๊ายบายทุกคนจุ๊บจุ๊บ